รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การรู้หนังสือเป็นหัวใจสำคัญในการแสวงหาความรู้ รวมถึงทักษะต่างๆของมนุษย์ แม้โลกจะมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีมีความก้าวหน้า และถูกนำมาใช้แทนที่หลายสิ่งหลายอย่าง หนังสือเล่มกระดาษกำลังจะหายไปเพราะถูกแทนที่ด้วยหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แต่คงไม่อาจปฏิเสธได้ว่า สิ่งที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ได้นั่นก็คือการรู้หนังสือ ซึ่งองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ จึงได้ประกาศให้วันที่ 8 กันยายน เป็นวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ
เรื่องของ Literacy 4.0 หรือการรู้หนังสือสมัยใหม่สำหรับโลกอนาคตหรือโลกศตวรรษที่ 21 เป็นเรื่องที่ท้าทายเรามากในการที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้สมเด็จพระเทพรัตน์ทรงมีพระราชปรารภเช่นนี้ด้วยเหมือนกันว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปแต่การอ่านหนังสือก็ยังจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับพวกเราโดยเฉพาะพวกเราที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลเข้ายังไม่ถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญเหล่านี้เช่นผู้คนที่ทำมาค้าขายต่างๆโอกาสที่จะอ่านหนังสือก็ไม่มีโอกาสที่หนังสือจะเข้าไปหาเขาก็ยากทางกศน.ก็พยายามหาโอกาสที่จะทำให้การอ่านหนังสือเนี่ยยังคงมีความสำคัญและเข้าถึงผู้อ่านได้อย่างเช่นโครงการการอ่านหนังสือเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดซึ่งสมเด็จพระเทพทรงมีพระราชดำริให้พวกเราลองพยายามหาหนทางให้ชาวตลาดซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสอ่านเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้พบกับข้อมูลต่างๆหรือความเห็นต่างๆในการทำมาหากินที่ดีขึ้นหรือมีวิธีการที่ใหม่ๆที่จะนำมาใช้เป็นแนวทางในการทำมาค้าขายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านนะครับของสำนักงานกศน.จังหวัดแพร่เราก็ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานกศน.นะครับซึ่งให้นโยบายกับทุกแห่งทั่วประเทศนะครับในการดำเนินที่จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเพิ่มอัตราการอ่านในส่วนของกศน.จังหวัดแพร่เราก็มีห้องสมุดประชาชนมีแหล่งบริการเช่นกศน.ตำบลบ้านหนังสือชุมชนที่เป็นของพี่น้องประชาชนที่เป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ในส่วนของห้องสมุดประชาชนเราเน้นเรื่องของห้องสมุด 3D ตามนโยบายนะครับคือหนังสือดีมีประโยชน์นะจนถึงเป็นหนังสือที่สื่ออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ
ร้านกาแฟเจ้านางนะคะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟเล็กๆในชุมชน มีมุมหนังสือให้สำหรับลูกค้า หรือว่าเด็กในชุมชนที่เวลาว่าง โดยเฉพาะวันหยุดเด็กก็ไม่มีสถานที่ที่ศึกษาค้นคว้าจากที่อื่น ก็อาศัยร้านเจ้านางเป็นสถานที่ศึกษาความรู้นะคะ ช่วงที่รอกาแฟหรือว่ารอน้ำหวานนะคะ ก็จะมีโอกาสที่ได้เรียนรู้จากบาร์โค้ดที่ห้องสมุดประชาชนได้มาเวียนสื่อให้ในชุมชนนะคะ ร้านเจ้านางเองเห็นความสำคัญตรงนี้จึงได้เข้าร่วมโครงการอ่านสร้างสุขของกศน.อำเภอสูงเม่น เพื่อที่จะทำให้เด็กหรือผู้ใหญ่ที่ห่างจากการอ่านได้มาอ่านวันละนิดก็ยังดี ถึงแม้จะเป็นแหล่งเรียนรู้เล็กๆในชุมชน แต่เราก็อยากจะเห็นเยาวชน อยากจะเห็นชุมชน เป็นต้นแบบในเรื่องของการอ่าน
ยุวทูตเราได้จัดทำหนังสือจิ๋วเกี่ยวกับสุภาษิตไทย เพื่อให้เด็กได้มีความรู้เกี่ยวกับสุภาษิต ด้านหนังสือจะมี QR code เพื่อให้เด็กศึกษาทางอินเทอร์เน็ต และสามารถเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นได้ จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเป็นแต่ละสัปดาห์ เพื่อให้เด็กได้มีความรู้เพิ่มเติมค่ะ
การอ่านหนังสือเล่มจิ๋วเล่มนี้นะคะ เราสามารถนำสุภาษิตนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็นำไปให้เพื่อนๆดูได้ที่โรงเรียน แล้วก็จะมีการสแกน QR code ตรงนี้เพื่อใช้ประโยชน์กับเทคโนโลยีค่ะ